ฝนตกฝนตกพี่น้อง อู้ ฝนตกครับ ดู ตกแล้วครับนี่ ได้ไหมพี่ต้อม ดันรถพี่ต้อมก่อน ฝนตกครับ อู้ตกมาทำไมนี่ ได้ไหม เออพอพอพอ ยัง ควันขาวแล้ว โอ้ พอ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 เดี๋ยวรถไถช่วยดัน โอ้ไม่เอาเว้ยไม่ยอมเว้ย คนลงเม็ดอยู่ครับนี่ รถไถไปไม่ได้อ่ะ กว่าจะขึ้นตรงนู้นไม่ไหว ไหวไหม ไหวไหม ไหวอยู่มั้ง ไปแล้วพี่ต้อม อ่ะตอนนี้ฝนหยุดแล้วครับผมก็อ่าลูบทางเรียบร้อยครับผม ไม่รู้ว่าจะลื่นหรือเปล่านะครับทุกคน โอ้ไม่รู้จะตกมาทำไมนะฝนเนาะ ไปแล้วมาตัน ลื่นไหม กูได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ผมลูบทางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ฝนมาแบบโปรยๆครับ มาเยี่ยมเยียนแล้วก็ไป อาจารย์ชู อ่าท่องคาถาไล่ฝนให้หน่อย <laughs> ท่องคาถาไล่ฝนหน่อย ไม่รู้ว่าจะมาอีกรอบหรือเปล่าครับนู่นขาวเด้อเลยครับเขาภูเขาลูกนู้น เอออย่าตกเด้อลูกเอ้ย อย่าตกเด้อเทวดา เฮ้ย มันจะลำบากถ้าตกมาน่ะ มาแล้วแมมมอสครับ เจ็ด อี พลัง เจ็ด อี ครับแรงเลือเหลือ นี่ครับที่อาจารย์ชูเหวี่ยงดินมาไว้ครับ ก็ตรงนี้แหละตรงนี้พอดีว่ารถเอื้อมถึงพอดีครับ เสียงแต่สองตัวประสานกันแบบ อันนี้เลย แดดออกแล้ว เออแดดออกอย่างงี้มั้ย
ว่าเดี๋ยวเย็นนี้ข้าจะกลับนะ
ฮะ
เดี๋ยวเย็นนี้ข้าจะกลับ
<laughs> มาแบบว่าไม่ให้ทันได้ต้องตัวเลยไหมตกก็ตกเลยไหม โอ้
กำลังตก
อืมเขานู่นนะตกแล้วนู่นขาวเด้อเลย ต่อธง ฮานามิ เจ้าล็อกกี้นี่สายจวดครับ คันนี้เป็นล็อกก้า ไม่ใช่ล็อกกี้นะล็อกก้าครับ ดูมืดครึ้มอีกแล้วครับฝน หยุดตกสักประมาณเดือนนึงไป
มีการจะปีนคันดินด้วย
ทงปีนล่องให้ดูหน่อย <laughs> โอ้เจ้าอามครับนี่สับล่องเหยียบล่องแล้ว รถบดรถบด
เออกดตรงนี้ดีๆหกล้อแอบได้ เนาะ เนี่ยปาดตรงนี้เลยหกล้อแอบเลย
โอ้รถบดรถบด
เราใส่ดินด้วยใส่ดินทั้งสองที
เริ่มลงเม็ดอีกแล้วพี่น้อง รถทอทงนี่ถ้าผ่อนปุ๊บอยู่เลยครับ กดอย่างเดียวครับห้ามปล่อย อะไร ฮะ อ๋อแกน่าจะให้ดันนั้นออกไปมั้ง
แกจะได้เอื้อมใส่ใกล้ๆไง ไอ้ได้มันใส่พวก
ตายแล้ว เมื่อกี้เกือบไม่รอดเสียบอย เมื่อกี้เสี่ยงตายครับเสียบอยอ่ะ นี่แหละต้องสับร่องอย่างนี้นะครับ เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ